กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะเป็นแนวใดเนาะทุกคนลืมกันเบิดแล้วบ่เนาะทุกคนช่วงนี้ข้อยเอง มีเวียกหลายเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดเวียกในโรงงานมี OT หลายก็เลยว่าบ่มีเวลามาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับ รู้แล้วก็รับฟังนำกันเนาะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้ข้อยจะมา ฟังมุมมองของคนเกาหลีเนาะทุกคนที่เขาเจ้าเข้าใจผิดคิดว่าประเทศไทยนั้นยากจนเนาะบ่มีการพัฒนาแล้วก็ บ่มีความทันสมัยเนาะทุกคนจนว่าเขาเจ้าได้ไปเห็นกับตาเนาะถึงกับตะลึงเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังมุมมองของคนเกาหลีนำกันเลยเนาะทุกคน
คนเกาหลีจำนวนมากที่มาเที่ยวในเมืองไทย และคิดเป็นตู่เป็นตาว่าประเทศไทยนั้นยากจน และไม่มีอะไรทันสมัย เมื่อพวกเขามาเยือนประเทศไทยแล้ว ต่างก็บอกว่าประเทศไทยไม่เป็นอย่างที่คิด และนี่ทำให้คนเกาหลีจำนวนมากต่างตะลึง และเมื่อมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว พวกเขากลับพบเจออาคารบ้านเรือนที่หรูหราและในเมืองหลวงที่มีตึกราบ้านช่องที่ทันสมัย กว่าที่พวกเขานั้นคิดเอาไว้ซะอีกรถยนต์ที่มากมายค่านิยมในการใช้รถกระบะของพวกเขาบอกว่าคนเกาหลีนั้นไม่มีค่านิยมที่มากมายถึงขนาดนี้
ประเทศไทย ปัจจุบันนี้ก็ เทียบกับเกาหลีนี่ก็ โอ้โหแบบสูสีกันเนาะทุกคนเนาะ
และแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากมาย ที่ทำให้หลงไหล และชวนให้โหยหา สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย และที่คิดว่ามันอาจไม่ตอบสนองพอมาถึงที่ประเทศไทยนั้นก็เกินคาดทั้งที่เตรียมใจว่าหากมาที่ประเทศไทยแล้วจะต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ เพราะว่าสิ่งของอำนวยความสะดวกที่นี่รอที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่หรูหรา อาหารที่อร่อย และยังมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ รวมไปถึงอาหารข้างถนน ใช่แล้วอาหารข้างถนน แต่มันก็ยังดูดีกว่ามากๆ และสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสถานที่บันเทิงที่บอกได้เลยว่าหากมาเยือนที่นี่แล้ว เมื่อได้พบเจอสิ่งเหล่านี้ บอกได้เลยว่ามันสนุกสุดยอดมากๆ และไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นวัดที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับธรรมชาติต่างถูกผลักดันด้วยกำลังขับเคลื่อนของทรัพยากรที่มากมาย และนี่แหละเมื่อคนเกาหลีจำนวนมากที่ได้มาเที่ยวที่ประเทศไทย พวกเขาไม่อาจที่จะคาดเดาหรือคาดคิดได้เลยว่า พวกเขาจะพบเจอกับอะไรในประเทศไทยบ้าง จนพวกเขานั้นบอกว่าประเทศไทยสุดยอดมากๆจากเรื่องราวนี้ทำให้ไม่ว่าจะเป็นคนเกาหลีหรือว่าชาวต่างชาติประเทศอื่นๆ
แน่นอนเนาะทุกคนประเทศไทยก็ต้องสวยงามก่อนประเทศเกาหลีอยู่แล้วเนาะทุกคน
ไม่ได้มองไทยที่มีความทันสมัยและความสะดวกสบายเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องของมุมมองทางวัฒนธรรม และความเป็นมิตรของคนไทยต่อนักท่องเที่ยว และจากเรื่องราวนี้พวกเขาถึงมองว่าประเทศไทยมันดีสุดๆ หลังจากมาเยือนที่ประเทศไทยแล้วทุกคนเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว พวกเขามีรอยยิ้มที่สวยงาม แล้วมันทำให้หลายต่อหลายคนที่ได้ มามีความสุขมากๆและอยากที่จะกลับมาที่นี่อีกสมแล้วที่เป็นชาวต่างชาติหลายๆคนอยากที่จะมาอยู่ที่ประเทศไทยพวกเขารู้สึกสบายใจและรู้สึกปลอดภัยมากๆเมื่อไหร่ที่มาที่นี่หลังจากคนเกาหลีหลายๆคนมาลองสัมผัสมันด้วยตัวของพวกเขาเองแล้วพวกเขาต่างบอกว่าประเทศไทยน่าอยู่สุดๆและยังรวมไปถึงความเป็นอยู่ค่าใช้จ่ายต่างๆและค่านิยมในการท่องเที่ยวที่ประเทศไทยมันยังคงดีกว่าอีกหลายๆประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านถึงอย่างไรก็ตามในประเทศไทยมีค่าครองชีพที่ไม่แพงถ้าอย่างนั้นก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายและการดูแลสุขภาพในระดับโลกและยังมีโครงสร้างพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมและยังรวมไปถึงยังมีชุมชนชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากในประเทศไทยและยังมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและยังคงรวมไปถึงภูมิศาสตร์ที่ดีอีกด้วยการค้นพบสิ่งใหม่ๆในประเทศไทยสภาพแวดล้อมการทำธุรกิจหรือสิ่งต่างๆที่มันเอื้ออำนวยต่อทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ซึ่งมุมมองของคนเกาหลีที่มีต่อประเทศไทยและคนไทยพวกเขาพูดถึงประเทศไทยแล้วนึกถึงอะไรบ้างในความคิดของคนเกาหลีเหล่านั้นมองคนไทยว่าคนไทยแตกต่างประเทศไทยก็แตกต่างจากเกาหลีอย่างมากมายซึ่งคำตอบของคำถามที่เกิดขึ้นอย่างมากมายในหัวสมองของคนเกาหลีที่มีต่อประเทศไทยพวกเขาต่างงงมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมาที่ประเทศไทยสิ่งแรกที่พวกเขาบอกว่าอาหารถูกก็ถูกมากๆอาหารแพงก็แพงมากๆแต่สิ่งที่สำคัญประเทศไทยมีอาหารที่ถูกสุขอนามัยและอาหารไทยก็มีชื่อเสียงดังไกลไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นคนชาติใดก็ต้องชอบกับรสชาติที่จัดจ้านและกลมกล่อมนี่เมื่อทานอาหารที่ไทยแล้วจะได้รู้เลยว่าสวรรค์มีจริงและอร่อยกว่าอยู่ที่เกาหลีหลายเท่าตัวเลยอาจจะเป็นเพราะว่าร้านอาหารที่เกาหลีมีการปรับปรุงรสชาติให้เบาบางและเหมาะกับคนเกาหลีมากรสชาติเลยไม่ถึงเครื่องแบบไทยเรียกว่าถ้ามาเที่ยวไทยแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะทานอาหารไม่หมดเพราะแบบหยุดไม่ได้เลยมากกว่าแต่ราคาที่ไทยร้านธรรมดาทั่วไปก็ถูกมากๆแต่ร้านในห้างหรือร้านใหญ่ๆก็มีราคาที่แพงจนน่าตกใจเลยแต่ก็น่าจะเป็นเพราะว่าวัตถุดิบที่ต่างกันเลยทำให้ราคานั้นต่างกันมากแต่ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือที่มีราคาถูกราคาแพงก็ตามขอให้เป็นอาหารไทยก็อร่อยจนทานแป๊บเดียวหมดเฉยๆเลยแต่ว่ามีปัญหาเดียวที่คนเกาหลีไม่ค่อยชอบอาหารไทยส่วนใหญ่ใส่ผักชีซึ่งคนเกาหลีจำนวนมากไม่ค่อยชอบผักชีเพราะว่าเวลามาเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับพวกเขาจะบอกเลยว่าพวกเขาไม่เอาผักชีเป็นประโยคที่พูดเก่งที่สุดซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คนเกาหลีมองว่าประเทศไทยนั้นมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายและเป็นสาเหตุที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากและก็ส่วนมากเป็นชาวยุโรปที่มาเที่ยวและก็มาแบบเยอะแยะมากมายเพราะว่าจากเรื่องราวนี้นะครับค่อนข้างที่จะน่าตื่นเต้นเพราะว่ามีชาวยุโรปเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยและมาใช้ชีวิตในประเทศไทยกันเยอะมากๆและนี่คือแรงขับเคลื่อนของประเทศไทยที่มีมากเพราะจากมุมมองของคนเกาหลีเมื่อเปรียบเทียบกับเกาหลีแล้วประเทศไทยมีชาวยุโรปอาศัยอยู่เยอะมากๆเพราะจากนี้นะครับผมได้มีการสำรวจว่าชาวยุโรปไม่เพียงแค่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเท่านั้นแต่ก็ยังเข้ามาอยู่ที่นี่และมาใช้ชีวิตที่นี่แบบเยอะเช่นเดียวกัน
แน่นอนเนาะทุกคนอาหารไทยก็ต้องแซ่บกว่าอาหารเกาหลีอยู่แล้วเนาะทุกคน
เพราะสาเหตุนี้เลยทำให้คนเกาหลีนั้นที่มาเที่ยวที่ประเทศไทยบอกว่ามันสุดยอดมากๆ ผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติที่มาอยู่ที่นี่ มันทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่พัฒนาได้อย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดด ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีเสน่ห์มากๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกเขาถึงตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ อีกอย่างหนึ่งข้าวของที่ประเทศไทยก็มีราคาถูกมากๆ ถ้าหากเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเกาหลี ที่เกาหลีนั้นถึงแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวมากมายเป็นจำนวนมาก แต่ส่วนมากก็เป็นชาวเอเชีย ฉะนั้นเมื่อเจอกับชาวตะวันตกในประเทศไทยแล้วก็คือรู้เลยว่าประเทศไทยนั้นสุดยอดมากๆ เพราะเรื่องนี้ก็มีสาเหตุหลายอย่างที่ทำให้ประเทศไทยนั้นดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากมาย เพราะว่าชาวยุโรปชอบความเงียบสงบ และพวกเขามองว่าประเทศไทยนั้นตอบสนองพวกเขาได้ดีที่สุด และค่าครองชีพที่นั่นก็ต่ำมากๆ ประเทศไทยหากเปรียบเทียบกับเกาหลีแล้ว สมแล้วที่ใครหลายๆ คนนั้นอยากที่จะมาอยู่ที่ประเทศไทย แต่ก็ไม่นึกว่าความคิดของคนเกาหลีจำนวนมาก จะมองว่าประเทศไทยนั้นไม่เจริญ และประเทศไทยก็ยังไม่พัฒนา บ้านเรือนก็เก่า ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ตอบสนองแก่นักท่องเที่ยว ซึ่งคนเกาหลีนะครับมองว่าบางสิ่งบางอย่างในประเทศไทยนั้นก็มีความแตกต่างจากประเทศเกาหลีมากๆ ถ้าหากพูดถึงประเทศไทยแล้วดีกว่าเกาหลีก็อาจจะมีบางอย่างนะครับที่ต่างกันอยู่ ที่เกาหลีถือว่าเป็นประเทศที่มีสัญญาณ Wi-Fi ฟรีได้ใช้ค่อนข้างเยอะและทั่วถึง เรียกได้ว่าถ้าเดินทางไปที่ไหนก็มักจะเจอกับป้ายฟรี Wi-Fi และที่สำคัญคนเกาหลีและคนต่างชาติก็สามารถเชื่อมกับ Wi-Fi เพื่อใช้ติดต่อหรือว่าค้นหาข้อมูลได้ ซึ่งนี่น่าแปลกใจเมื่อมาถึงที่ประเทศไทยแล้วกลับรู้สึกว่าที่นี่ฟรี Wi-Fi ไม่เยอะเท่าไหร่ แถมบางที่มี Wi-Fi ขึ้นเชื่อมต่อพร้อมเขียนว่าฟรี Wi-Fi แต่เมื่อทำการเชื่อมแล้วก็ไม่สามารถเข้าได้ ต้องให้ล็อกอินรหัสด้วย อันนี้สงสัยและงงมากๆ แท้จริงแล้วที่นี่ฟรี Wi-Fi กันหรือไม่ หรือว่าคนต่างชาติเท่านั้นที่ไม่สามารถที่จะใช้ได้ หรือว่าอาจเป็นว่าเพราะว่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่ประเทศไทยนั้นมันถูกมากๆ ฟรี Wi-Fi เลยไม่อาจจำเป็นสักเท่าไหร่
นี่แหละเนาะทุกคน ก็เป็นมุมมองของคนเกาหลีเนาะทุกคน ที่คิดว่าประเทศไทยนั้นยังบ่ทันพัฒนา ยังบ่ทันสมัยเนาะทุกคนเนาะ จะมีคนเป็นบางส่วนเนาะทุกคนที่คิดว่าประเทศไทยนั้นยังบ่พัฒนาเนาะทุกคน และทุกคนเดมีความคิดเห็นแนวใดก็ฝากกัน Comment เข้ามาได้เนาะทุกคนเนาะ ถ้ามักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อทุกคน โอเค คลิปนี้ขอตัวก่อนทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบใจ